สวัสดีจ้า พบกับช่องเต็งตองชาแนลจ้า มาเมืองวิธีการวิธีคนดัง วิธีคนดังจะแนะนำให้หูจักจ้า นี่จ้าวิธีคนดัง นี่วิถีคนดังคือวิธีคนดัง ถ้าจะเป็นคนดังต้องมีแน่นี่เห็นไหมเห็นบ่มือจะเปื้อนจังซี่ละจ้าวิธีคนดัง ถ้าเขาบ่ดังมือเขาจะบ่เปลี่ยนจังซี่เลยจ้า นี่ละวิธีคนดังแท้ๆ อ้าวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนสวัสดีก่อน สาธิต สาธิตในการดังไฟ อ่าเขาว่ามีไม้ออยไฟเนาะ เอากันนี้เลยจ้านี่เลยเอาน้ำมันเลยจ้าน้ำมันเราทอดปลานะจ้า ไม่ต้องใส่หลายดอกใส่เต็มนี้พอแล้ว แล้วก็ จุดไฟ เอาจุดไฟให้แน่
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาเดี๋ยวเด้อ ครับมือกล่อง เนี่ย จะกระจุดไฟเลยจ้า ควันจะบลายอะไรกระติดง่ายน้ำอีกนี่จ้า วางลงเลยนี่ละวิธีคนดัง ถ้าไฟบ่ดังมือสิบ่ดำแบงสีเลยจ้า นี่ละคนดังมันจะมือดำแบบนี้ละ ฮ่าฮ่าคนดังดังไฟดังไฟ จะคิดเป็นแนวอื่น <laughs> ว่ามันดังอย่างอื่นนะจ้ะ นี่ละ น้ำมันเก่าจ้ะนี่ เขาทอดปลาทอดหยังเหลือสิเขาเทใส่ขวดไปเลยจ้ะเวลาเขาดังไฟมาเลย ไม่มี ดังติดง่ายแห้ง
เก็บไป
ดังง่ายๆเก็บไว้แบบ เวลาเขาจะดังกันเขาก็มา เอาถาดไข่มาเลยหนึ่งถาดมา เป็นกระดาษเทพ่อเทเทน้ำมันใส่จ้ะนี่ละ แบบนี้ง่ายๆเลย ติดง่ายๆ
เล็กอย่างไม่ใช่ว่า อืมก็ไฟติดกันเลย เนี่ยบ่ต้องฝ่าบ่ต้องใส่หลายเด้อทานไปพอดีพอดี
วิธีคนดังอะทานก่อนคือมีแต่ก่อนใหญ่ๆถ้าว่าวิธีคนดังนี่เนาะ มีแต่ทานก่อนใหญ่ๆนี่ละจ้ะบ่เป็นเอียงบ่มีอะไรเลย ปุ่นนี่ละจ้ะเห็นบ่ควันขึ้นมันจะบ่นี่เลย นี่มันจะดังแบบโปะไปสิเลยจ้าโปะไปเลย เดี๋ยวมันก็สิใหม่ของเพิ่นไปเรื่อยๆเอง นี่จ้ะว่าบ่ให้ใส่หลายว่าสันทานให้ใส่พอดี ก่อนใหญ่ๆเนี่ยใส่พอดี นี่ สองก่อนนี่จ้ะ ก็บ่ต้องใส่หลายว่าซั่นใส่ซ้ำนี่ก็พอดีแล้วเนี่ย เนี่ยควนซ้ำนี่เลยจ้ะ ควนขนาดนี้เลย โดยน้ำมันพืชน้ำมันเก่าที่เฮาใส่กันนี่แหละจ้ะ เฮาเก็บเทไว้รวมๆไว้เลยเวลาเฮาจะก่อไฟเฮาย่างหยังจังซี่เฮามาเอานี่มาเทเลย ง่ายๆอ่ะตัวป่วนมาแล้วตัวป่วนเข้าบ้านแล้ว ไปเที่ยวไหนมาไม่รู้นู่น <laughs> นี่แหละประตูปวนประจำบ้าน ถิ่นนี้ของเราเจ้น พวกเพิ่น แล้วเพิ่นก็จะย่างรองเพิ่นจังซั่นล่ะหาเกี่ยวรอกินจังซั่นล่ะ เนี่ยจ้ะง่ายๆเลย เดี๋ยวไฟก็ติดควันขนาดเล็กจ้ะควันก็บ่หลายเลยจังซี่ แล้วบ่ได้กินด้วย บ่ได้กินขิวคือยางไอ้พวกหนังยางอิหยังเขามากอเลย กินเอาปกติเขาเอายางมันบ่ยังมากอมันบ่ล่ะนี่เฮาบ่ได้ใส่ยางใส่ยางใส่มันน้ำมันพืชเก่าๆของเฮานี่ล่ะเฮาเก็บไว้สะสมไว้อันนี้ก็มา ใส่ถาดไข่เทใส่ถาดไข่หรือรองทิชชู่ก็ได้เอาทิชชู่ก็ได้จุ่มจุ่มน้ำมันให้มันซึมเข้าไปเฮามาจุดเฮามาก่อไฟได้คือกันได้ทิชชู่ก็ได้ถาดไข่ก็ได้ นี่แหละจ้ะคิดง่ายๆคนในเมืองเฮามีไม้อ้อยเนาะจังซี่เฮาง่ายๆดี เวลาจะก่อไฟนี่ล่ะควันซ้ำนี่ล่ะจ้ะ ควันบ่หลายจ่อย มันจะลุกจนน้ำมันหมดพุ่นล่ะจ้ะ ติดง่าย คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วจ้ะเด้อ นี่ล่ะจ้ะวิธีคนดังดังง่ายๆ ดังบ่ยากก็ดังบ่ยาก เอาเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเต็งตอง ชาแนล ด้วยนะคะแล้วฝากอีกช่องด้วยนะคะฝากช่องอ่าร้อยชมลาอีกหนึ่งช่องด้วยนะคะร้อยชมลาจ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ้า ขอบคุณนะคะ